ก่อนจะพูดถึงคำว่าวิสุทธิ 7 อยากพาย้อนดูที่มาที่ไปสักนิด เรื่องนี้มีอยู่ในรัฐวินีตสูตร เป็นบทสนทนาระหว่าง พระปุณณมันตานีบุตรกับพระสารีบุตร ในการสนทนานั้น พระสารีบุตรถามตรงๆเลยว่า ปฏิบัติธรรมไปทีละขั้นขั้นเนี่ย แต่ละขั้นมีไว้เพื่ออะไร พระปุณณมันตานีบุตรอธิบายง่ายมาก ท่านบอกว่า ความก้าวหน้าแต่ละขั้นมีไว้เพื่อไปต่อ ไม่ใช่มีไว้ให้ยึด ท่านยกตัวอย่างว่า เหมือนเรานั่งรถเดินทางไกล รถคันหนึ่งพาไปได้แค่ช่วงหนึ่ง ถึงจุดก็ต้องลงไปขึ้นคันใหม่ ไม่มีใครนั่งรถคันแรกแล้วบอกว่าถึงแล้ว แนวคิดนี้แหละ ที่ต่อมาถูกนำมาเรียบเรียงเป็นลำดับ ที่เราเรียกกันว่า วิสุทธิ 7 เป็นเหมือนแผนที่บอกว่า ปฏิบัติแล้วจะเจออะไรตามลำดับสองขั้นแรกคือ ศีลดี ใจสงบ หรือที่เรียกว่า ศีลวิสุทธิกับจิตตวิสุทธิ ช่วงนี้ยังไม่ใช่วิปัสสนา แต่เป็นการเตรียมตัว เหมือนเตรียมถนนให้เรียบก่อนขับรถ พอใจตั้งหลักได้จะเริ่มเห็นของจริง ขั้นที่ 3 คือ ทิฏฐิวิสุทธิ ตรงกับวิปัสสนาญาณชื่อว่า นามรูปปริเฉทญาณ คือเริ่มเห็นว่า กายก็ส่วนหนึ่ง ใจก็ส่วนหนึ่ง ไม่ใช่ตัวตนเดียวกัน ขั้นต่อมาคือ กังขาวิตรณวิสุทธิ ตรงกับปัจจยปริคหญาณ เห็นชัดว่าทุกอย่างมีเหตุมีปัจจัย ใจเลยหายสงสัยไม่งงเหมือนก่อน จากนั้นจะถึงด่านสำคัญมากคือ รู้ว่าอะไรใช่ อะไรไม่ใช่ทาง หรือมัคคามัคคายานทัศนวิสุทธิ ตรงกับช่วงสมมสนญาณและอุทยพยญาณ ตรงนี้แหละที่หลายคนจะเจอของดี ใจเบา ใจสุข มีปีติ เห็นแสง รู้สึกเก่งขึ้น สิ่งพวกนี้เรียกว่า วิปัสสนูปกิเลส ถ้าเผลอไปหลงว่า เราดีแล้ว เราถึงแล้ว ก็เหมือนนั่งรถแล้วไม่ยอมลงไปต่อ แต่ถ้ารู้ทันว่าของพวกนี้ก็เกิดแล้วก็ดับ ทางจะไปต่อได้ เมื่อไม่หลงทางจะเข้าสู่ช่วงเดินยาว เรียกว่า ปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิ ตรงกับวิปัสสนาญาณหลายขั้นต่อเนื่อง ตั้งแต่เห็นดับ เห็นน่ากลัว เห็นโทษ เบื่อหน่าย อยากวาง จนใจวางเฉยได้จริง สุดท้ายคือญาณทัศนวิสุทธิ ตรงกับมรรคญาณและผลญาณ เป็นการจบการเดินทาง ไม่ใช่แค่รู้ แต่ใจเปลี่ยนจริง สรุปง่ายๆ รัฐวินีตสูตรสอนว่า ทุกขั้นมีไว้เพื่อไปต่อ วิสุทธิ 7 คือแผนที่ วิปัสสนาญาณคือการเดินจริง เข้าใจแบบนี้จะไม่หลงติดระหว่างทาง และไม่สับสนในการปฏิบัติ